หลายคนคงคิดว่าขนมไทยโบราณเนี่ยหวานเจี๊ยบ หวานจนแสบคอ แต่จริงๆ แล้วเราอาจจะเข้าใจผิดกันมาตลอดได้นะครับ ย้อนไปดูประวัติศาสตร์ขนมไทยกันสักหน่อย ขนมไทยแท้ๆ ดั้งเดิมเนี่ย ส่วนผสมหลักๆ คือพวกแป้ง น้ำกะทิ น้ำตาลจากธรรมชาติ อย่างน้ำตาลโตน น้ำตาลมะพร้าว ซึ่งความหวานมันจะไม่แหลม ไม่บาดคอเหมือนน้ำตาลทรายที่เรากินกันทุกวันนี้ แล้วทำไมขนมไทยปัจจุบันถึงหวานจัด นั่นก็เพราะว่าน้ำตาลทรายมันหาง่าย ราคาถูก แถมยังให้ความหวานที่เข้มข้นกว่า ทำให้คนทำขนมส่วนใหญ่เลือกใช้น้ำตาลทรายมากกว่า ข้อมูลจากงานวิจัยของสถาบันวิจัยโภชนาการ มหาวิทยาลัยมหิดล พบว่าปริมาณน้ำตาลในขนมไทยสมัยใหม่ สูงกว่าขนมไทยโบราณถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว นี่แสดงว่าขนมไทยโบราณไม่ได้หวานขนาดนั้นไงครับ ลองนึกภาพขนมตาล หวานอ่อนๆ หอมกลิ่นตาล หรือขนมกล้วยที่มีความหวานจากกล้วยธรรมชาติ ไม่ได้หวานแสบคอจนเกินไป เห็นไหมครับ มันไม่ได้หวานจัดอย่างที่เราคิด สรุปแล้วความหวานจัดที่เราเจอในขนมไทยส่วนใหญ่ มาจากน้ำตาลทรายที่ใช้กันในยุคปัจจุบันนี้เอง เรื่องนี้แหละที่หลายคนเข้าใจผิดมาตลอด เข้าใจตรงกันนะ